หายสูญเสียงเบิดไปฮอดนักปราชญ์เนาะยายเนาะ คนผู้สลาดฮู้มีหน่อยหากบ่หลาย ตายลงไปก็เลยจ่อย บ่ค่อยหาเอื้อเอา ไผสิเซาสืบค้น แปลงพื้นภาคนิทาน ปางก่อนพุ้นมีตั้งแต่ก่อนสาร เป็นความผญาบ่าวสาวประสงค์เย้ย เดี๋ยวนี้เสยเซาไว้ ไล่ว่างหมิ่นประมาท ถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เซานิยมเลิกใช้ฮีตเก่าดอกคองหลัง ลืมประเพณีพ่อแม่เฮาเดิมพุ้น อันนี้คือฮีตคือคอง
นี่คือฮีตคองบ้านเฮา
กี่กะปูมีวาด ปูสาดมีเหลี่ยมมีลาย
ครับ
อาจารย์ถามว่าเป็นหยังเฮาต้องสาธยายพุทธวจนะก่อน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าตื่นยามมื้อเช้าให้เว้าคำเป็นมงคล แต่ว่าคันสวดมนต์ให้ว่าดังๆ คันปล่อยลูกปล่อยหลานให้เว้าค่อยๆ อย่าเว้าแฮง เฮ็ดได้บ่ ได้หลายบ้านที่นั่งอยู่เนี่ย สวดมนต์เปิดปากกว้างๆ ยาย เทวดาเพิ่นอ่อนซ้อน แซ่ซองสรรเสริญ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือน <laughs> โอ้ย ยายอือหือนี่เข้าใจแล้วเนาะ
<laughs> คักขนาดได้อือหือนี่ครับ
สิไปว่าผีบ้านผีเรือนบ่ได้เด้
ว่าจังได๋ครับ
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เป็นเจ้าบ้านเจ้าเฮือนแม่นบ่ครับ
ผู้ปกปักรักษาประสิทธิ์ประสาทประทานพรองค์เทพไทยเหล่าเทวา ผู้ปกปักรักษาสถานที่นี้ มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่
ครับ
พระแม่ธรณีอันหนึ่ง ขอเทพดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย ผู้มีหูทิพย์จิตทิพย์กายทิพย์
ครับ
จะต้องมาปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ แม่นบ่ยาย เทวดาแซ่ซองสรรเสริญย่ำสวดมนต์เปิดปากกว้างๆว่าแห้งๆแต่ว่าปล่อยลูกปล่อยหลานเบาค่อยๆแห้งสำใด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิบัดนี้ศูนย์หลายจมกับบ่ถือบัดนี้
ครับจมมาไหนครับ
ทอดมันศูนย์
จมมาจากไหนครับอาจารย์
เอากูมาเห็นมึงหน่อยถึงว่าซั่นมื้อนึงมึงบ่มีเมียกมีงานเนาะอุ้มตะบาดอ้อมบ้าน
<laughs> ใจมันมาอยู่กับเนื้อกับโตพระอาจารย์
นี่ละเพิ่นจังบอกว่าคนเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องมีใจเป็นประมุขมีใจเป็นประธาน
ครับ
มีใจเป็นใหญ่
ครับ
ลองบังคับเจ้าของเบิ่งในการสาธยายพุทธมนต์ยายบ่จักสวดบ่จักคล้องดอก เนาะกราบพระให้เป็นมงคลไหว้พระพุทธอย่าถือทองคำไหว้พระธรรมอย่าถือใบล้าน
ครับ ครับ
ไหว้พระสงฆ์อย่าถือลูกถือหลานย่ำกราบพระอย่าเฮ็ดคือจังแมงวันพื้อปีก
จะจังไหนครับเพื่อปีก
พับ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 ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา ได้เนาะบัดนี้เพิ่นสิกราบพระสงฆ์วอกเวกบัดนี้อัญชลีนินทาเจ้าอาวาส
เอาสิเป็นนินทานนั่นก็เพลิน
เอาใจมันไปนะครับทั้งคิดวอกแวกนะทั้งคิดถึงพระทั้งคิดถึงผู้นั้นผู้นี้
อ๋อ ใจไปอยู่กับการกราบแม่นบ่พระอาจารย์
ใจบ่อยู่กับการกราบ
อ๋อ
เอาอาจารย์ก็บอกว่าบุญกิริยาวัตถุ10แม้แต่การปฏิบัติบูชาก็เป็นเอาตั้งใจเพราะยังไม่ใช่บัดสิว่าเอาการทำบุญคือการให้ทานอย่างเดียวการแบ่งปันสิ่งของอย่างเดียวมันไม่ใช่
มันยังอีก
ยังมีการบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาเห็นบ่บางหันท่านสจ.ปณิดากับท่านดร.ภพธรสำนักพุทธสำนักงานวัฒนธรรมเพิ่นไปน้อมนำถวายจตุปัจจัยร่วมในบุญในท่านบุญกองกุศลบ่ครับ
ครับ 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 จักครับ
ฮัลโหล ยังอยู่เนาะ เอามาย่ำหัวที่ดังแต่
เป็นยังครับ สาธุไปวางไหนพระอาจารย์
ดีแล้ว
ดีแล้วแม่นบ่
ประเสริฐแล้วคนทำความดีเราก็ต้องสาธุแต่อย่าสาธุผิดทีเด้
ครับ พระอาจารย์ผมเคยได้ยินเขาสาธุได้ผม
วางไดครับ
เขาเจ้าขี่รถมาให้แม่ สาธุ ตายนะแม่พะนะ
เอาก็ดีแล้วมันดีแล้ว
ดีแล้วตายแล้ววะคิดถึง
นะ ประเสริฐแล้ว มันละมองมันไปนั่น
ครับ
ส้มสันตายยาก
แม่นบ่ครับ
ครับผู้ดีๆตายเร็วๆจิตแค้นเขาซื่อๆก็ตาย
เป็นจังไดครับ อ๋อ
มันบ่ยากครับ
ผมเห็นอยู่บ้านผมเพิ่นบ่หายใจไหมครับอาจารย์เพิ่นตายเลย
อันนั้นล่ะครับตาย
ครับ
ความตายนี่แขนข้อสมบัติยังตื่นยังเมื่อเช้าเห็นหน้าจังหวะยัง
ครับ อ๋อครับ
ครับมันเป็นสัจธรรมพระก็ตาย
เป็นอย่างคือตาย
เอ้าคนเนาะ ก็เอาคนเห็ดผ่าเนาะ
ผมนึกว่าบ่ตายที่สนอกอ๋อ
หรือผู้ใดเอาแนวอื่นเห็ดผ่ายาย ปั่นไม่ไงอันมึงจะไปไกลพระเด้อว่าซั่นเป็นหยังไม่ไงพระเพิ่นบ่แม่นคนว่าซั่น ต้องคิดคักๆอย่างแหลกๆเด้
ครับผม
คิดดีเด้ครับ
ครับ
คนเฮา
ครับ
ดังนั้น ที่อาจารย์ถามว่านั่นละบ่เกิดของการสาธยายพุทธวจนะเพิ่นว่าบ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่
ครับ
นางอยู่นี่มีผู้ใดเห็นหน้าพระพุทธเจ้าองค์เป็นๆบ่ขะน้อยไปกราบไป
เอา
สังเวชนียสถาน4ตำบลไปก็บ่เห็นได้ย่ายเห็นแต่ห้อย
ครับ
แต่ว่าเฮากราบหยังบัดนี้เฮากราบพอหยัง ศรัทธาเอามันก็ไปของเขาพุ่นแหละครับอันนี้คนบุญก็มานั่งอยู่นี่
ครับ จักหน่อยมันก็ไปครับอาจารย์
ครับ เอาอันนั้นการละเวลาของเขา แต่ว่าย่ามนี่มันอยู่นี่ถือว่ามันเขาถือว่าเป็นคนบุญ
<laughs> ครับ
ป้องกันเด้พระเดชพระคุณครับบ่แม่นธรรมดาเด้
ป้องกันจังไหนครับอาจารย์
ลูกค้าเทวดาเพิ่นอ่อนซ่อนเพิ่นแซ่ซองสรรเสริญเพิ่นย่อมือนำแล้ว
ครับ ครับ
เราไม่เห็นตัวไม่เห็นตนแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริงแม่นบ่ยาย ดังนั้นเฮานบดังนั้น ก่อนสินอนเคยบอกลูกศิษย์อยู่ว่าให้ไหว้พระแน่
ครับ
ให้สวดมนต์แน่อย่าฝ่าวนอนหลายอย่างหน่อยสิเฮ็ดหยังกะให้เกรงใจพระพุทธรูปอยู่ในห้องแน่ สิพัดสิทอด
ไม่หยังพระอาจารย์เขาหัวลอยอย่าง
เอาจักแล้วครับคิดไปฮอดใดบุญล่ะ ปุละคนหูอยู่ดีล่ะโอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะหนูสิขอมีกิจวัตรค่ะ
<laughs> จะถอดมาม่าวะครับ
จิตลวกมามางได้บ่
ต้มมาม่า <laughs>
โดยญาติพระมันหูจะคว่ำได้เด็กน้อยมหามกุฏแต่ว่าสถานที่นี้สอนคนให้เป็นคนดีมหาวิทยาลัยแห่งศีลธรรม พอยังไม่ไงคอยฝึกเอาไว้คัดเก่าเอาไว้ส่วนสิเป็นพ่อเป็นแม่คนใดนี่เราเพิ่นจังว่าบ่เห็นหน้า บ่มีผู้ใดเห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่เขามีศรัทธาภาษาทะคือความเลื่อมใส อาจารย์พ่อวิศักดิ์เพิ่นกลับไปเพราะเพิ่นมีศรัทธาเห็นบ่ยายไปฮอดประตูบันพระเดชพระคุณ
หน้าหยังครับบัดนี้
เอานางอยู่นี่ถามว่าปลูกเขาเพิ่นเอิ้นหน้าหยัง
จักแล้วล่ะครับอาจารย์หน้าหยัง
บางคนอาจสิว่าหน้าปีหน้าปังแต่ว่าปลูกเขาได้หยังก็ครับ
ได้เข่าแล้วครับ
กันปลูกเขาได้ม่อนบอกเด้อ ปลูกก็แม่นปลูกเขามันก็ได้เขาแม่นหน้าดำหน้าปีหน้าปังหน้าวานก็สร้างแต่ว่าปลูกเขามันได้เขา ปลูกบัวเขาก็เอิ้นหน้าบัว
ครับ
ปลูกเกียร์โยอำเภอบ้านดุงก็เอิ้นหน้าหยังครับอาจารย์
หน้าเกียร์
หน้าเกียร์
ครับ
ไม่ใช่นาเกลือนะ
ครับ
หน้าเกียร์
หน้าเกียร์ครับ
เขาเอิ้นหน้าเกียร์เบิดอำเภอแต่ถามว่าญาติโยมพี่น้องท่านสจสำนักพุทธสำนักวัฒนธรรมพี่
ครับ
นี่เห็นบ่ มันนั่งร่วมกันอยู่นี่สาธยายพุทธวจนะแล้วมาฟังธรรมมื้อนี้เพื่อเอิ้นหน้าหยังเนี่ย
หน้าบุญ
นั่นตอบแต่ผู้เดียว แม่คู่อุดมศิลป์แม่คู่กระแตเพิ่นตอบว่าหน้าบุญ
ครับ
เพิ่นจะว่าบุญมิได้เป็นนายเขาเพิงขั้นว่าบุญบ่พร้อมแสนสิรินกับเปล่าได้ คือจังเฮามีข้าวเฮากินหากอิ่มคันมีลาบบ่เข้าคุยทางท้องบ่ฮอนเต็มดังนั้นย่ำทวงพระทวงให้ถึงเด้อาจารย์
ทวงยังไงครับ
ผู้ละคนเห็นงูทวงเกนึงเห็นพระทวงเกนึง
เห็นจังไดครับเห็นงูเห็นงูทวงยังไงครับเห็นงูอ่ะ
เห็น เอาเห็นงูไปจะ เอา เห็นงูจะเอางูตอนนั้นโศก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 ลัด
อ๋อครับเห็นพระได้ป่ะเนี่ย
เอาเห็นพระเพิ่นได้แห่ลงทงเอาพาตัวเอากูมาสวยสวยแต่น้อ
กูมาช่วยจะเสาแท้วันนี้
กูมาช่วยกูหากินบ่มันหรอบ่วะบัดเห็นงูบัดโซกโซกลัดโลด
ครับ
นั่นเห็นบ่ครับต้องเว่าให้ถูกต้อง
ครับ
ทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ทำในสิ่งที่ถูกใจ
ครับ
สรรเสริญเขาตัวเราเกิดเสน่ห์แต่ถ้านินทาเขาตัวเราเกิดเสดียด ดังนั้นเห็นบ่อาจารย์ถามว่าสวดเท่หยังเห็นบ่ใหญ่เข้าใจไปนี่คอแรกเนี่ยขนาดคอแรกเนี่ยให้เทศฮอด4 ทุ่มกับฮอด4 ทุ่มได้เมื่อเนี่ย
จะมาสอดแจ้งครับบอกอาจารย์
แจ้งตี
ครับ
กัดแจ้งกับเศร้ามันเมียเท่านั้นแล้วบทหลวงพ่อคือนี่แหละครับ
ครับ
ตั้งแต่ผมไปทางพังโคนปุ่นเห็นบ่
ฟังมโหเรื่องพังโคนพังเคินยังไงวะเนี่ย
มิงกะลาบาสาบ่จ๋อจ๋อ เบาเอาบ่รู้เรียงเนาะกับเบาไม่ตัวเนาะเบาภาษาไม่ <laughs> นั่นแหละครับดังนั้นข้อแรกอาจารย์ถามมาเราหนึ่ง สิ่งที่ย่ายเนาะ
ตัวจะมาใส่กันจะเป็นไม้พนะยุคไกลพนะ
ตั้ง อาจารย์ อันเมียออกเราวิ่นไหม
มันหันใส่หันมันไกลกันว่าอาจารย์
<laughs> ทั้งกำพุ่นเอาว่าไปเยอะดอกอันนั้นไฟแดง
ครับ
อันนี้ไฟน้ำเงิน
เอานึกว่าสีเหลืองว่าแมนบอก
อันนั้นบ่แสดงความคิดเห็น
<laughs>
กำทั้งกลางๆพุ่นนะ
ครับ
พระอธิการสมบูรณ์เป็นมั่นเป็นบ่ครับเป็นบ่เป็นธรรมดาเด้เป็นผ้าบอกญาติโยมมาฟังธรรม
สรุปเรา สาธยายม่วนมื้อนี้คือเป็นการ สาธยายพุทธวจนะแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับพุทธวจนะเหมือนกับการเข้าถึงเหมือนกับการเข้าหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เราก็เป็นการสืบสาน
ดังนั้นคันบ่ได้ให้เปิดแม่ว่าดังๆบ่ต้องไปเฮ็ดปากพะงาบพะงาบ พัมมา จาโล กา เปปะ
เป็นอย่างพยาน
บ่ได้ดอกไอ้
อ๋อผมเรียกว่าเป็นอย่างพ่อนทันนี้เลย
คอยบ่ได้น้ำมูเนาะ จักแม่นนานแล้วค่อยปวดขา ได้ทำนองน้ำมูอยู่เด้ล่ะ
อ๋อเพิ่นได้ทำนองเพิ่นบ่ได้เนื้อเนาะอาจารย์เนาะ
เฮ็ดนี่ถ้าคันบ่ได้กับบ่ตอนนั้นประนมมือซื่อๆเลย
ครับ
เพิ่นวางใดกับเย็บนั่นคันบ่ได้ บ่ต้องไปว่า
ครับ
เห็นบ่ครับต้องชัดถ้อยชัดคำเพราะเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ใหญ่อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เห็นบ่ ผู้เฒ่าเก่าสวดมนต์มวลเนี่ยครับจะถือว่าผิดดอกด้วยความเอื้อเฟื้อ บอกเอื้อเฟื้อไปได้ก็เอื้อเฟี้ยไป
เพิ่นบ่ถนัดภาษา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดหมู่สาม เพิ่นบอกฮอดหมู่พร้อม ย่านแตะหมู่เจ้าของปฏิบัติบ่ดี บัดว่าหมู่พร้อมที่จริงมันบ่บอกหมู่ใหญ่หมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วจะต่อเห็นบ่เห็นบ่อย่าไปว่าหมู่สาม เห็นบ่ดังนั้นสวดมนต์ได้บุญได้กุศลใหญ่ คันกายบ่พร้อมใจบ่พร้อมได้บุญตั้งแต่ออกเฮียนบุญแล้วสิไปสายยายไปฟังเทศน์มหาไล่สงฆ์มหามกุฏนั่นบอกหมู่พร้อมจะไปบ่
บ่
โอ้ยไปปวดขา นั่นแต่ว่าพุทธมีบุญมาฮอดนี่แล้วเห็นบ่ บัดนี้กุศลแปลว่าหยังอาจารย์รู้จักบ่
บ่ฮู้
กุศลแปลว่าฉลาด
นั่งอยู่นี่แสดงมีกุศลแสดงว่าฉลาดมาตัวกัน
ฉลาดในการคิด
ครับ
ฉลาดในการพูด
ครับ
ฉลาดในการทำแล้วจะเกิดปัญญา
ครับ ครับ
ฮู้อยู่ว่านี่คืองานบุญแม้นถึงแม้ว่าอาจารย์สุรวุฒิสิบังคับมาเถาะ แต่ว่ามันคือหน้าที่
สั่งคือหยังนี่ครับพระอาจารย์
สั่งเอ้าสิไปสั่งจังหาเว้าสิไปสั่งพระจังได๋
จมจะว่าเฮ็ดดุเพิ่นว่า
ฮะ
เฮ็ดดุ
ไผจมเลย
นั่งแล้วนี่ล่ะ
อันแห่
นั่งใกล้ๆพระอาจารย์นั่นล่ะ
อาจารย์
ครับ
อันแห่มือวังบายเนาะ
ครับ
แดดก็แดดสุขุมแห่ เจ้าของขึ้นรถสวย บ่ลงมาแน่เนาะ เพิ่นเหลียวขึ้นพุ่นเด้อประทับตาบ่ฮู้
บ่ล่ะครับ
อันนี้เว้าเล่นซื่อๆบ่มีดอกนักศึกษาบ่มีแบบนั้นครับ
นักศึกษาเฮาใจดีนะ ดีขนาดเลย
ฮ้อนก็ฮ้อนมายังลงเด้อ อาจารย์ได้เป็นแบบอย่างเห็นบ่ในไล่อาจารย์ในเห็นบ่นั่งรถผู้มีสิทธิ์พุ่นเนาะไปคุ้มผู้ตู่เห็นบ่
ครับ
กับอาจารย์สบอาจารย์สมบูรณ์เห็นบ่
ครับ สบวันที
ฮะ
สบวันที
อาจารย์สมบูรณ์
อ๋อผมเป็นแปลไปแล้วอื่นเหมือนครับ
แปลว่าหยังครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ผม
เอาละนี่เห็นบ่ครับการข้อแรกอาจารย์ถามมาแล้วขอนิมนต์อาจารย์สรุปจังน้อยนิมนต์ครับจังถามเข้าสู่ข้อต่อไปครับนิมนต์ครับ